รู้หรือไม่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้ออันโตนิโอ วาเลนเซียมาจากวีแกนด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์ด้วยความตั้งใจที่จะให้มาเล่นในตำแหน่งปีกขวาแทนคริสเตียโนโรนัลโด แต่ไปไปมามาด้วยความตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เขาถูกจับไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาหลังจากทีมปล่อยราฟาเอลออกไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และสามารถทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดี วาเลนเซียถือเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าถ้วยรางวัลเป็นกอบเป็นกำ อย่างแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย FA คัพ 1 สมัย ลีกคัพ 2 สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ 3 สมัย รวมไปถึงยูฟ่ายูโรปาลีกอีก 1 สมัย วาเลนเซียลงเล่นไปทั้งหมด 241 นัดทำไป 17 ประตูก่อนจะย้ายออกจากทีมเมื่อปี 2019 รู้หรือไม่ว่าลุคชอเคยบาดเจ็บหนัก ขาขวาหักในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับ PSV ไอโฮเฟนจากจังหวะปะทะกับเฮกเตอร์โมเรโนจนต้องพักรักษาตัวประมาณ 11 เดือน ซึ่งลุคชอเคยออกมาเปิดเผยภายหลังว่า เขาเกือบที่จะต้องเสียขาข้างขวาที่เคยหัก แต่ยังโชคดีอยู่บ้างที่สามารถรักษาหายและกลับมาเป็นกำลังสำคัญของทัพปีศาจแดง รู้หรือไม่ว่าฟิลโจนปฏิเสธที่จะให้มีการจัดเกมเกียรติยศของตนเอง ในวาระค้าแข่งกับต้นสังกัดครบ 10 ปี เนื่องจากคิดว่าคงไม่มีใครที่จะมาร่วมงานด้วย ทั้งนี้ตลอดช่วงเวลาที่อยู่กับแมนยูไนเต็ด โจนมีเส้นทางที่ไม่สวยหรูนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บตามรังควาน หรือฟอร์มการเล่นผีเข้าผีออก และตลอดระยะเวลาที่อยู่กับสโมสร เขาได้ลงเล่นเพียงน้อยนิด เมื่อเทียบกับจำนวนปีที่อยู่กับสโมสร รู้หรือไม่ว่ามานูโชเคยเป็นอดีตผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเขาย้ายมาในช่วงปี 2007 ด้วยสัญญา 3 ปี ซึ่งก่อนที่จะเซ็นสัญญานั้นมานูโชต้องร่วมซ้อมกับทีมปีศาจแดงนาน 3 สัปดาห์ เพื่อให้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันดูฟอร์มการเล่นก่อนจะตัดสินใจคว้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ แต่น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถพัฒนาตัวเองให้ขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ และต้องแยกทางกับทีมไปในที่สุด โดยมีโอกาสได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแค่หนึ่งนัดเท่า รู้หรือไม่ว่าก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสมหวังในการคว้าตัวรุดฟานนิเตนรอยนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจรุดตั้งแต่สมัยที่อยู่กับฮีเรนวีนแล้ว ตอนนั้นเขามีอายุ 21 ปีเท่านั้น และเขาสามารถทำผลงานได้ดี จนดาเรนเฟอร์กูสันลูกชายอเล็กเฟอร์กูสัน ที่ขณะนั้นไปทดสอบฝีเท้ากับฮีเรนวีน ได้เห็นจึงแนะนำให้อเล็กเฟอร์กูสันไปซื้อเด็กคนนี้ แต่ก็เป็น PSV ที่ปาดหน้าและเข้าวินไปก่อน และในซัมเมอร์ปี 2000 รุดกำลังจะเซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ด แต่ติดปัญหาตรวจร่างกายไม่ผ่าน เพราะอาการบาดเจ็บของเขาก่อนหน้านี้ทำให้การย้ายทีมต้องเลื่อนออกไปก่อน แต่อย่างไรก็ตามในปีถัดมา รุดก็ผ่านการตรวจร่างกาย และเซ็นสัญญาเป็นนักเตะแมนยูด้วยค่าตัว 19 ล้านปอนด์ในที่สุด รู้หรือไม่ว่าไมเคิลคาริกอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยทำหน้าที่สตาฟโค้ชในยุคของโชเซ่มูรินโญ่ต่อด้วยโอเล่กุนนาโซชา เมื่อโซชาโดนปลด เขาก็ทำหน้าที่กุนซือชั่วคราวช่วงรอผู้บริหารเลือกโค้ชคนใหม่ โดยช่วงที่ทำหน้าที่ชั่วคราวนั้น คาริกคุมทีม 3 นัดไม่แพ้ใครเลย เริ่มจากชนะบียาริลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เสมอเชลซีและเฉือนชนะอาร์เซนอล